เราบอกตัวเองครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออยู่บ้านหลังนี้ให้มีความสุขที่สุด เพราะฉะนั้นต้องลงเงินเพิ่ม ไปจตุจักรครับ ซื้อต้นไม้มาปูหน้าบ้านครับ นะสวงสวนมาเลยนะครับ10,000 กว่าบาท ย้อนกลับไปตอนนั้นนะ10,000 กว่าบาทนะกับไอ้ทาวน์เฮาส์เนี่ยแล้วหลังบ้านเราก็มีที่นอนอาบแดดด้วยนะครับ มีสนามหญ้านะอยู่หย่อมหนึ่งนะครับเอาละ ก็บอกตัวเองว่าขอให้มีความสุขก่อนใช่ไหม แล้วท้ายสุดเราก็ลงทุนเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข เรามาลงต้นไม้วันเสาร์ นะครับวันอาทิตย์เราก็ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านกำลังตื่นเต้นกับสวนหย่อมของเราเนาะตื่นเต้นนะรดน้ำต้นไม้ณบัดดลนะครับก็มียายแหม่มฝรั่งคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ก็คุยกับเราบอกว่าเนี่ยนัดเพื่อนบ้านเราไว้จะมาขอดูบ้านเขาอยากจะขอเช่าเขานะครับ ปรากฏว่าเขานัดอีท่าไหนไม่รู้ เพื่อนบ้านเราพี่เพนไม่มา เราบอกไม่เป็นไรครับเราความเป็นคนไทยเนาะเราก็เอื้ออาทรกับเพื่อนบ้านเราถ้าอย่างนั้นพี่เพนไม่มาอยู่มาบ้านฉันก่อนก็ได้มาดูแต่อยู่ต้องเข้าใจนะแปลนบ้านฉันกับแปลนเขาสลับกัน บันไดฉันอยู่ซ้ายบันไดเขาอยู่ขวา นะครับแล้วก็พาเขาทัวร์บ้านเราอย่างใจสบายอ่ะเพราะเราต้องการมีความสุขใช่ไหมทัศนคติทั้งที่บ้านเองอาจจะไปอยู่มาเรามาล่อนะแต่มันชื่นมื่นมากเลยว่ามีความสุขต้นไม้มาพาฝรั่งเดินดูบ้านมีความสุขเหลือเกิน เดินไปเดินมาพร้อมกับความสุขตอนนั้นคงเปล่งประกายออกมา ยายแหม่มคนนั้นบอกว่าฉันเช่าเธอได้ไหมอ่ะ แล้วเขาถามเลยนะเช่าเธอได้ไหมตัวบอกไม่เอาไม่เอาฉันอยากจะมีความสุขในบ้านหลังนี้ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไม่ให้เช่าหรอกโทรมาตื้อเป็นอาทิตย์เชื่อไหม โทรมาตื้อเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงอ่ะค่าเช่าก็อยู่ในมือเราสิเราจะเรียกเท่าไหร่ <laughs> ของมันเริ่มจำกัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็เริ่มคิดแล้วแต่ไม่เป็นไรท้ายสุดเราให้เขาเช่าไปนะครับหลังจากตัดสินใจอยู่พักนึงเลยนะมันก็เริ่มทบทวนสรตะนะครับดึงสติเข้าร่างนะครับเฮ้ยรัฐบาลจะจ่ายประมาณเท่าไหร่เอาเราก็เก็บค่าเช่าสมทบกันก่อนแล้วกันว่าเพื่อจะไปซื้อบ้านหลังที่สองทีหลังนะครับนะตอนนั้นมันยังไม่มีนะโอเคเราก็เริ่มเก็บเข้ามา ก็เลยได้คุยกับยายแหม่มคนนั้น ท้ายสุดนี่เล่าให้ฟังนะครับลงทุน 1,200,000 บวกค่าตกแต่ง 600,000 นะครับตอนนั้นเด็กๆนะไม่ค่อยมีเงินนะตกแต่งไป 600,000 50% เวอร์มากเลยนะครับ ลงไป 1.8 ล้าน ได้ค่าเช่ามาเดือนละ 35,000 2 ปีได้มา 7-8 แสน เกือบครึ่งหนึ่ง มันถูกหวยเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาละครับเพราะฉะนั้นหยุดเอาหยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ พอทัศนคติเราได้ เฮ้ยเราต้องอยู่อย่างมีความสุขมันมาแล้วครับ ภาษาร่างกายเราทุกๆอย่าง action ของเรามันจะออกมาอย่างมีความสุข แต่ถ้าเราคร่ำครวญทำไมต้องเป็นกูด้วยทำไมต้องเป็นกูด้วยแล้วจะทำไงดีไปหาวิธีทะเลาะกับราชการ คุณจะไม่เหลืออะไรเลยแล้วคุณจะวุ่นวายอยู่นั่นใช่ไหมคุณควบคุมไม่ได้เพราะสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณดูแลทัศนคติครับเราดูแลทัศนคติแล้วเนี่ยทำในสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าไหม นะครับต่อยอดนิดเดียวครับ จากบ้านหลังนั้นไม่ให้เขาเช่า เอาเราสิทำไงฮะเขาเช่าไปแล้วเนาะเราจะไปอยู่ที่ไหนดีก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ครับเดือนละ 7,000 แถวห้วยน้ำไทย จ่ายค่าน้ำค่าไฟอีกเดือนประมาณสัก 2,000 9,000 นะ 9,000 สมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว 30 ปีแล้วไม่ขี้เหร่นะครับก็เกิดอาการคิดขึ้นมาแล้วเอ๊ะทำยังไงดีเนาะเรารู้สึกเสียดายเงินเนาะก็ท้ายสุดก็เริ่มไปหาหาคอนโดเล็กๆที่ซอย6สุขุมวิท นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น เริ่มมีอสังหาชิ้นที่หนึ่ง ก็ให้เขาเช่าไปอยู่ๆไปอยู่ๆไปปรากฏว่าตอนแรกพี่ที่ไปซื้อที่ซอย6นะครับอยู่เองถูกไหม ปรากฏว่าอยู่ไป 2-3 ปี 2-3 ปีมันเวนคืนไม่ถึงสักทีนึง แล้ววันหนึ่งเขาประกาศว่าเวนคืนแค่ซีกเดียวในหมู่บ้านครับเราไม่โดน สรุปก็คือ คุณติ๊กขามีบ้านหนึ่งหลังคอนโดหนึ่งห้องนะครับเริ่มมาละใช่ไหมแล้วตอนนั้นค่าเช่ามันดีครับแล้วก็จ่ายสบายเลยแต่ยุคนี้เริ่มทำยากนะครับเริ่มทำยากต้องคิดให้ดีนะครับเนาะคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ตรงจุดนี้เราก็เริ่มมีแล้วค่าเช่าจากบ้านหลังนี้มาจ่ายเงินกับคอนโดอันนี้ มันเป็นจุดเริ่มต้น ไม่อยากจะบอกอ่ะเนี่ยครับยอมรับเหตุการณ์เฮ้ยบ้านในเมื่อมันจะไปก็ไป ยอมรับมันซะแล้วหาวิธีอยู่กับมันอย่างมีความสุข เสร็จแล้วสิ่งต่างๆมันออกมาด้วยความสุขปั๊บทุกอย่างมันเริ่มเกิดดีขึ้น เห็นไหมครับเราเป็นอย่างนั้นไหมครับเมื่อเกิดวิกฤตในครอบครัว เรามองยังไง เกิดวิกฤตในงานของเราเป็นยังไง นี่ยอมรับเสร็จแล้วก็เดินต่อด้วยความสนุกสนานของเราและท้ายสุดมันก็ตอบโจทย์ออกมานะครับเอาละเราลองดูนะครับ เทคนิคของนะครับ ตระกูลไอทำไม่ได้นะครับตระกูลลีทำได้ครับ Seek opportunity ครับ ตอนที่ตัวเองตกงานยอมรับเลยนะครับรู้สึกตึงๆในหัว แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองพยายามทำหลายคนนะครับ เมื่อเวลามีปัญหาอายที่จะขอความช่วยเหลือ คนนี้ไม่อาย ไม่อายต่อการขอความช่วยเหลือ เหตุผลเราไม่ได้มีจิตใจที่ต้องการเอารัดเอาเปรียบใคร ยุคนี้หรือยุคไหนๆก็แล้วแต่คำว่าสายสัมพันธ์เขามีไว้ทำไม บางคนมีแง่คิดนะครับว่าสายสัมพันธ์อย่าไปรบกวนเขาเกรงใจเขานั่นไม่ใช่เรียกว่าสายสัมพันธ์นั่นแค่คนรู้จัก แต่ถ้าเรารบกวนเขาวันหนึ่งเราต้องจ่ายชดใช้คืนเขาเราทำด้วยเหมือนกันนะครับเราจะไม่เป็นผู้ได้อย่างเดียว ปรากฏว่าวันที่ตัวเองนะครับเจอปัญหาขึ้นมา ตัวเองก็ถามว่าเฮ้ยเราจะทำไงดีเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเองรีบจัดการครับ list ทั้งหมดขึ้นมานะครับ list ทั้งหมดขึ้นมาเลยนะครับว่าเอ๊ะ เราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงท้ายสุดค่อยๆคิดค่อยๆคิดขึ้นมาหา connection ที่เราเริ่มรู้จัก นะครับแล้วโทรหาทุกคน ติดต่อทุกคนที่เราคิดว่าเขาสามารถช่วยเหลือเราได้ อันนี้วงเล็บนิดนึงนะครับหลายคนไม่กล้าทำ แต่นี่นึกในใจเล่นๆครับถ้าเวลาคุณมีปัญหา คุณไม่ช่วยเหลือตัวคุณใครช่วยคุณ อ่ะขอถามนะครับถ้าเราไม่ช่วยตัวเราใครจะช่วยเราครับ ถ้าว่าเรามีปัญหา ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเลยนะครับนอกจากเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทไม่เป็นไรเราขอไปแล้วถ้าเกิดเขาไม่ช่วยล่ะเป็นไงครับ ถ้าเขาไม่ช่วยเหลือเราเป็นไงครับ ก็แค่นั้นกลับอยู่ที่เดิมถูกไหมครับแต่ถ้าเขาช่วยเรามีสิทธิ์ที่จะผ่านพ้นตรงนั้นมา เพราะฉะนั้นตัว seek opportunity ตัวนี้นะครับการค้นหา โอกาส ประเด็นง่ายๆครับจริงๆแล้วอยากจะไปเป็นทริคตอนท้ายนะครับช่วงวิกฤตนะครับประเด็นหนึ่งเลยนะคุณอย่านั่งเฉย หลายคนเกิดปัญหาขึ้นมาซึมเศร้าทุกข์อยู่ในห้อง แต่นี้ไม่นะครับ พอทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บ นะครับต้องพยายามดึงตัวเองออกมาให้เร็วที่สุดอย่านั่งจมอยู่ในกองทุกข์แต่คนบางคนกลายเป็นคนที่มีปัญหาตลอดเวลาและอยู่ในอ่างเพราะเนื่องจากอะไรครับนั่งทับความทุกข์เหล่านั้นไปเรื่อยๆแต่นี้ไม่เลยนึกถึงใครได้โทรหานึกถึงใครได้ออกไปพบพูดคุยกับเขาไม่พอครับ สิ่งที่ทำต่อมาคือด้วยความที่เราอยู่ในสายต่างประเทศนะครับเราเดินทางบ่อยเราไปดูงานแสดงสินค้าบ่อย จะไม่เคยนั่งทุกข์อยู่ในบ้านเด็ดขาด ทุกวันนี้บอกน้องๆเสมอว่าถ้าคุณอยากจะมีฐานะคุณต้องไปหาโอกาสวิธีหาโอกาสของคุณง่ายมากเลยเสาร์อาทิตย์เราทำอะไรครับ เราทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์เราทำอะไรเอ่ย ทำอะไรครับ ฟังสัมมนา สุดยอดอ่ะตบมือหน่อยครับนะฟังสัมมนานะครับ อันนี้เรียกว่าดีครับเรียกว่าดีอ่ะแล้วท่านอื่นทำอะไรครับ เดินห้างเนาะโอเคเดินห้างก็ถือว่าดีอ่ะตบมือครึ่งนึง นะครับนะเดินห้างก็ถือว่าดีครับมันมีความหมายคำถามว่าเดินเพื่ออะไรเนาะเดินเพื่ออะไรนะครับมาเปิดเป็นติ๊กนะครับเดินเพื่ออะไร แต่มีหลายคนครับทำงานจันทร์ถึงศุกร์ปั๊บพอเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านทำรีดเสื้อผ้านะจัดห้องนู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่ข้อสำคัญที่สุดคือ อยู่แต่ในบ้าน แต่นี่จะอยู่บ้านไม่ได้เลยเสาร์อาทิตย์ แต่ไม่ใช่ว่าเราติดนอกบ้านนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุการณ์ ตัวเองน่ะนึกอยู่เสมอตัวเองชอบเล่นกับตัวเองนะครับเล่นยังไงครับเมื่อใจมันห่อเหี่ยวเมื่อไหร่ต้องจับพฤติกรรมเนี่ยยัดเข้ามาเพื่อหักล้างความรู้สึกที่ไม่ดีออกไป เมื่อเรารู้สึกท้อแท้เราต้องพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้มันท้อแท้ ไปเดินห้างอย่างที่ผมที่พูดก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆส่วนตัวเสาร์อาทิตย์จะพยายามจัดเวลาให้มีอยู่ช่วงหนึ่งเดินไปดูงานแสดงสินค้า นะครับเดินดูงานแสดงสินค้า ต่อยอดอีกนิดนึงเลยนะครับขอ เลยกลับมาหลายๆปีให้หลังนะครับ งานแสดงสินค้าที่ตัวเองเดินนะครับนำมาซึ่งเงินด้วย ตัวอย่างเช่น ครั้งหนึ่งในอดีต ไปเดินงาน Metalex งาน Metalex ขายอะไรครับ เครื่องจักรหน้าตาแบบนี้เป็น engineer ไม่ได้ เป็นได้แต่ศิลปินเนาะ นะครับนะเป็น engineer ไม่ได้เลยครับเครื่องจักรดูไม่เป็นแต่ก็ไป เพราะต้องการไปรู้ว่าเขาคุยอะไรกันเรื่องเครื่องจักรก็ไปครับเห็นเหล็กเป็นเหล็กเห็นเครื่องเป็นเหล็กอ่ะ มันไม่ได้มากไปกว่าเหล็ก แล้วในสายตาก็ไปเจอสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วบอกตัวเองว่าสินค้าตัวนี้ น่าจะส่งออกได้ นะครับน่าจะส่งออกได้ ก็คุยกับผู้ผลิตปรากฏผู้ผลิตบอกว่าไม่อ่ะฉันจะขายเครื่องฉันไม่ขายสินค้าตัวนี้วันนี้ฉันมาแสดงงานที่นี่เพราะฉันต้องการหาคนซื้อเครื่องเราบอกเราไม่ซื้อเครื่องเราจะซื้อผลผลิต ฉันไม่ขายฉันจะขายเครื่องฉันไม่ซื้อฉันจะซื้อผลผลิตเถียงกันอยู่อย่างนี้นะครับนะคุยมาคุยไป โชคเข้าข้างเรามันขายเครื่องไม่ได้ มันขายเครื่องไม่ได้ครับเมื่อขายเครื่องไม่ได้จะทำไงครับเขาจะเก็บเครื่องไว้เปล่าๆไหม เราก็บอกถ้างั้นลองทำให้เราหน่อยสิลองทำให้เราหน่อย ท้ายสุดเขาลองทำให้เรา เราก็ส่งสินค้าตัวนี้ไปญี่ปุ่น เพราะเรารู้ว่าญี่ปุ่นมองอะไรอยู่เราส่งไปญี่ปุ่น ปรากฏว่าจากการเดินงานเมทัลเล็กวันนั้นนะครับ ได้เงินมาขออนุญาตไม่บอกนะครับหลักหลายล้าน จากการไปเดินเมทัลเล็กไปดูงานที่แบบไม่ได้ตั้งใจดูแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือโอกาส ไม่พอแค่นั้นจากตรงนั้นปั๊บเราต่อยอดมาเพราะคือโรงงานผู้ผลิตเขาแนะนำซัพพลายเออร์อื่นๆมาให้กับเราได้ เห็นไหมครับประโยชน์ของการเดิน งานแสดงสินค้าแต่หลายคนไม่ไปอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ รู้ได้ไงว่าไม่เกี่ยว รู้ไงไม่ได้โอกาสเพราะถ้าเวลาเรามีปัญหาครับเราต้องเอาตัวเราเองออกไปแต่หลายคนยังไงครับ อยู่ในบ้าน ดื่มก็เอา นะดื่มนั่งมาอ่านหนังสือธรรมะเพื่อทำใจไม่ว่า นะแต่ธรรมะทำใจอย่างเดียวมันพ้นไม่ได้หรอกไหม มันต้องก้าวข้ามต่อใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครที่มีภาระต้องดูแลถ้าเราธรรมะอยู่ในใจท่านท่านฝึกอย่างเดียวไม่ได้ท่านต้องออกมาด้วย ก็ออกมาเดินดู แต่ถ้าพูดตรงๆตัวเองเป็นคนถ่อมตนนะครับเดินแบบไม่คาดหวังก็ได้ เดินด้วยการต้องการค้นหาบางอย่างแล้วสิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้น ไม่ต้องคาดหวังว่าวันนี้ต้องมาเจอขุมทองนู่นนี่นั่น ไม่เอานะครับเดินแล้วก็ลองเปิดโลกกว้างๆขึ้นมาดูแล้วลองปฏิปต่อ connection ยังไงครับ นะครับหาโอกาสเมื่อได้ตัวนี้เสร็จปั๊บจะคุยกับใครต่อแล้วมันก็เปลี่ยนขึ้นมานะครับแต่นั่นคือเหตุการณ์หลักนะครับพูดถึงตอนที่เหตุการณ์ตรงนี้ก่อนครับเหตุการณ์ตอนที่ตัวเองถูกเอาออกตัวเองโทรหาทุกคนเขียนมันขึ้นมา list มันขึ้นมาแล้วท้ายสุดเราก็ได้โอกาสโอกาสก็กลับขึ้นมา ต้องบอกว่าในตอนที่เกิดต้มยำกุ้งตัวเองถูกเอาออกเมื่อวันศุกร์ หางานได้ทันทีในวันจันทร์ เป็นไงครับ ตกงาน 48 ชั่วโมงเอง ใช่ไหมครับ 48 ชั่วโมงเองหาได้เลยเพราะเนื่องจากบอกตัวเองว่าเฮ้ยยังไงฉันก็ไม่แพ้ยังไงฉันก็ไม่ยอม แล้วท้ายสุดก็ได้งานแต่งานนั้นเป็นก้าวมาต้องบอกว่า ตอนที่มันเกิดเหตุนะครับแล้วมองย้อนกลับไปบอกตัวเองเสมอว่าคือความประสงค์ของพระเจ้ามั้ง เป็นความประสงค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างมั้งต้องการให้เรามีฐานะ เพราะตอนที่ตัวเองเป็นลูกจ้างตัวเองเป็นลูกจ้างที่ต้องการขึ้นเป็นผู้บริหารของบริษัท มีคนรถ มีรถประจำตำแหน่ง ย้อนกลับไปเมื่อ ประมาณเท่าไหร่ครับ 15-17 ปีที่แล้วเนาะ เงินเดือนรวมๆกันเดือนนึงเกือบ 300,000 ขี้เหร่ไหม ขี้เหร่ไหมครับ ไม่ขี้เหร่เลย ยุคนี้300,000ก็ไม่ขี้เหร่ ใช่ไหมเราไม่อยากจะบอกยุคที่แล้วเนี่ย300,000เนี่ย200,000กว่า300,000ก็ไม่ขี้เหร่เราต้องการแบบนั้นจริงๆแต่พอวันนึงมันเกิดเหตุปั๊บเนี่ย เราไม่มีทางเลือกเรารับมันเราทัศนคติเป็นตัวนำให้ดีแล้วเราก็หาโอกาสให้มากที่สุด เพราะตัวเองก็เลยเดินหน้าต่อมาได้